ขั้นตอนการชำระเงินค่าอบรม ในระบบ TOPPROBOOKING หลังจากที่ท่านยืนยันการจองคอร์สอบรมเรียบร้อยแล้ว ระบบจะพาท่านไปที่หน้าการชำระเงิน ในส่วนนี้คือเอกสารการชำระเงิน ในหน้านี้ให้ตรวจสอบรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ ในส่วนของการชำระเงิน ให้สแกน QR Code ที่อยู่หน้าระบบ หรือใช้ส่วนของบาร์โค้ดด้านล่างเอกสารในการชำระเงินได้ครับ เมื่อทำการชำระค่าอบรมเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็กดปุ่มถัดไป ระบบจะพาท่านไปที่หน้าแบบฟอร์มแจ้งชำระเงิน หน้านี้ให้ท่านกรอกข้อมูลรายละเอียดการชำระเงินให้ครบถ้วน พร้อมแนบหลักฐานการชำระเงิน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบในขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วให้กดปุ่มถัดไป ในส่วนนี้จะเป็นขั้นตอนของการตรวจสอบข้อมูลเอกสาร ให้ท่านตรวจสอบข้อมูลสำหรับใช้ออกใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้กดยืนยันได้เลยครับ เมื่อส่งข้อมูลการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบข้อมูลเอกสารการชำระเงิน ภายใน 1 วันทำการ เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะมีข้อความแจ้งไปที่อีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ และเมื่อได้รับข้อความยืนยันผ่านทางอีเมลแล้ว ท่านจะได้รับใบเสร็จ ซึ่งมีรายละเอียดการจองตามที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะติดต่อเพื่อยืนยันข้อมูลการจองอบรม เมื่อใกล้ถึงวันอบรม เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนในส่วนนี้แล้วครับ